สร้างพระพุทธรูปได้บุญอะไรอย่างเงี้ย อ้าวพระพุทธเจ้ารู้จักพระพุทธรูปไหมล่ะ ฮะ พระพุทธเจ้าตายไปกี่ปีล่ะสร้างพระพุทธรูปองค์แรกใครเป็นคนสร้างองค์แรก ก็กษัตริย์กรีกไม่ใช่เหรอ พระเจ้ามิลินทะไม่ใช่อ่ะ ฮะ แล้วจะรู้รู้ได้ยังไง ว่าอ่าปั้นขึ้นมาจินตนาการฮะเป็นศิลปะของกรีกทำหูยาวๆพระพุทธเจ้าหูยาวเลยเหรอ ฮะ ประหลาดมากกูว่าอย่างเงี้ย แล้วทุกวันเนี้ยสร้างพระพุทธรูปขึ้นมาได้บุญอย่างนั้นอย่างเงี้ย ใครล่ะเป็นคนสอน ฮะ ฮะ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนนะ อ้าวยกยกตำรามาว่าเอาเอาหลักฐานมาเลย จะได้สอนได้ยังไงเมื่อท่านไม่รู้
ไม่มีโทรศัพท์
ฮะ เดี๋ยวว่าจะโทรศัพท์เลยตอนนั้นน่ะ แม้แต่ปากกาจะบันทึกจะเขียนก็ไม่มี แค่เอาความจำจริงไหม ฮะ และและแล้วพระไตรปิฎกเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบปีค่อยได้บันทึกเพราะมีเครื่องมือบันทึกคิดดูสี่ร้อยห้าสิบปี แล้วภาษาสื่อภาษาภาษาต่อภาษาเนี่ยอย่างอย่างบาลีมาเป็นสันสกฤตอย่างสันสกฤตมาเป็นสิงหลแล้วมาแปลเป็นอังกฤษมาแปลเป็นไทยมึงกี่ภาษาแล้วล่ะ ถ้ามันไม่เพี้ยนก็อัศจรรย์นะ จริงไหม ฮะ จริงไหม ขนาดกูเกิดมาเนี่ยหกสิบปีเนี่ย กูก็ยังเห็นอะไรมากมายเปลี่ยนแปลงจริงไหมล่ะ ฮะ โอ้ยตอนหนุ่มๆกูก็เป็นหล่อเห็นไหมตอนนี้มันดูได้ที่ไหนล่ะจริงไหมล่ะ แต่ก็ยังเล้าใจอยู่ ฮะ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  ฮะ